สวยงามจริงๆเลยภาพนี้น่ะ มองไปเห็น หอนาฬิกานะคะทุกคน สวยจริงๆเลยมุมนี้นะ จะข้ามไปแล้วจะข้ามไปอยู่ฝั่งโน้นนะ รอรถอยู่ ไม่กล้าข้ามนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ไป ข้ามแล้วทุกคนมา เราจะอยู่มุมนี้นะคะ สวยจริงๆนะมุมนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บมุมนี้แหละ ขอบคุณ156ท่านด้วย มุมนี้สวยมากนะคะทุกคนมุมนี้สวยมาก ถ่ายได้ไหมคะ
อะไรนะ
โอเคค่ะ สวยมากเลยค่ะมุมนี้
อันนี้ ไลฟ์ลงช่องอะไรครับ
ช่องตะวัน รัศมีlifestyle ไลฟ์สดค่ะ
อะไรนะ
ตะวัน รัศมีlifestyle ค่ะไลฟ์
ตะวัน รัศมีlifestyle
ค่ะไลฟ์สดค่ะอยู่ในช่อง YouTube นะคะ
ช่อง YouTube มีไหม
ช่อง YouTube ค่ะ
อ๋อ
อยู่ช่อง YouTube ไม่ได้อยู่ในเฟซมุมนี้มันสวยค่ะเนี่ยก็เลยอยากมา
อันนี้
สวยจริงๆนะเพื่อน
โอ้
สวยจริง
กี่ไลฟ์กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
24 นาที
24 นาทีมีคนเข้าดู132 คนโอ้สุดยอดมาก
32 คลิปก่อน300 กว่าคน
โอ้พี่ก่อน300เลยไลฟ์ทุกวันเลยไหม
ค่ะ ไลฟ์ทุกวันค่ะ
เดินไลฟ์อยู่แถวนี้เนาะ
ค่ะเดินไลฟ์อยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้สุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากช่องด้วยเด้อ
ครับผม คนติดตามเยอะแล้วมั้ง
ไม่ 50,000 กว่าแล้วค่ะ
โอ้เยอะแยะเลย50,000 กว่า รับทรัพย์แล้ว รับทรัพย์เยอะไหม
พออยู่ได้ไม่พอปานกลาง
ผมนี่
คุณอยู่ช่องไหนเดียวบ่
2-3 ปีแล้ว
อยู่ช่องไหน
ผมทำคลิปรถ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้วรถขายทิ้งหมดแล้ว
บอก
ไม่ไหวเรามาอยู่กับคลิป
บอก
ลงผัก
อ๋อลงผักใช่ไหมคะ
นี่แหละผัก
อ๋อสวยมากเลยเพื่อน FC มุมนี้
ครับ
และแอดมินขอเก็บมุมผักมุมนี้แล้วก็ไฮไลท์นะคะเพราะว่าดูเหมือนเรายืนอยู่บนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ
ตรงนี้ก็เป็น
จุดนี้ วงเวียน
ฝากช่องผักฝากผักให้หน่อยเมืองตะลุงผักสดตรงนี้ลงทุกวัน
ลงทุกวันนะคะ
นะครับ ลงทุกวันที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์เมืองตะลุงผักสด
เมืองอะไรนะ
เมืองตะลุงผักสด
เมืองตะลุง เมืองตะลุงผักสดนะคะทุกคน
ผักสด ครับลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะตรงนี้ลงทุกวันนะครับ
ค่ะ อ๋อนะคะ เจ้าของเพจมาเจ้าของช่องมาด้วย
เจ้าของช่องครับ
มีช่องอะไรคะเด็ก
ตอนนี้ก็คือไร้สังกัดดังซิ่งเป็นช่อง YouTube นะครับ ไร้สังกัดดังซิ่ง
อ๋อ
เมื่อก่อนจะเป็นทำเรื่องรถ
อืม
นะครับ
โอเค
ในช่องของเมืองตะลุงผักสดนี่มัน ไม่ค่อยได้ทำ
อืมอืมอืม
ครับ
มีผู้ติดตาม
ผู้ตามยังไม่เยอะครับผู้ตาม20,000 กว่า
โอเคสู้ๆนะคะ
ครับ
เดี๋ยวก็แอดมินฝากติดตามช่องเมืองตะลุงผักสดด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ
ก็ ไร้สังกัดดังซึ่ง
อืม อืมไร้สังกัด
ช่องใช่ครับช่องที่ฝากคือไร้สังกัด
ไร้สังกัด รังอะไรนะ
ดังซึ่ง
ดังพึ่งนะคะ ไร้สัง ช่องคุณทำเกี่ยวกับอะไรนะ
พิมพ์คำนี่
ให้เห็นหน้าได้ไหมเดี๋ยวพี่จะได้ให้เขาดู
พิมพ์คำนี่เป็นช่อง
เดียวเหรอ
เป็นเรียว เป็น Facebook
อ๋อ อ๋อเป็นเฟซบุ๊ก
ตอนนี้ผมก็กำลังถ่ายของ YouTube อยู่ <laughs> มันเลยให้หน่อยครับ
อืม โอเค ไม่เป็นไรนะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อันนี้ค่ะนี่ค่ะเจ้าของช่อง
ฝากไว้ด้วยนะครับผักที่ร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับผม
อืม
มีงานมีการก็ลองแวะเข้ามาดูได้ครับนะร้านขายด้านบนอยู่24 ชั่วโมงนะครับด้านบนขายอยู่24
อืม
ชั่วโมง
อ๋อ
นะครับตอนเย็นๆเราก็จะลงผักตรงนี้ทุกวัน
อืมอืม
เมื่อวานก็โอ้โหเจอฝนกระหน่ำ
อืมอืม
นะครับวันนี้ก็ของอาจจะดูน้อยลงนะเพราะยังมาไม่หมดครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับ
อ๋อป้าตะวันมาทุกวันนะมาบ่อยนะคะตรงนี้แต่ว่าไม่เคยเจอคุณ
ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ เอาครับ อ๋อ
อ๋อนะคะ
ผมไม่ค่อยได้อยู่เท่าไหร่
อืมเพราะว่าโชคดีเนาะเราได้ เจอกันนะ
ครับ
เป็น
เห็นอยู่กับเห็นป้าเดิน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 ไหลอยู่แต่ผมไม่ได้ถามสักที
อืม เมืองตะลุงผักสดนะคะทุกคนเนี่ย
ใช่ครับที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับฝากไว้ด้วยครับ
ขายทุกวันตลาดสดเมืองสุรินทร์ฝากด้วยนะคะอืม
ผักเยอะแยะมากมาย
มาได้นะคะสวัสดี100กว่าท่านด้วยนะคะแล้วมาตรงนี้แอดมินจะขอเก็บไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่า ภาพ สวยมากเลยเราจะดูมุมตรงนี้ได้สวยงามมากเลยนะทุกคน โอเคนะคะ เมืองตะลุงผักสดนะคะ